สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม channel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องของ เลี้ยงควายฝูงใหญ่ ที่ ปีกว่า100 ตัวนะครับนะ วิธีแก้ของลุงบุญส่ง เดี๋ยวลุงบุญส่ง จะนำเสนอและเสนอแนะในเรื่องของการเลี้ยงควาย เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า ให้ ประสบความสำเร็จนั้น จะทำได้อย่างไรครับแต่ก่อนอื่นนั้นลุงบุญส่งก็จะ ขอเกริ่นนำก่อนว่า นี่คือ ควายที่ลุงบุญส่งดูแล ปีนี้ และเข้มงวดในเรื่องของคุมในเรื่องของเครื่องจักรตัดหญ้า นำมาให้ควายกินนั้นถือว่าลุงบุญส่งนั้น ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จครับเพราะว่าลุงบุญส่งหาตัดหญ้าเองเพราะลุงบุญส่งไม่ได้หว่าน หญ้าในแปลงหญ้าเลยปีนี้นะครับเพราะว่า ในสถานที่ที่กักควายอยู่ลุงบุญส่งไม่ได้หว่านเพราะปกติแล้วก็จะหว่านได้ก็ประมาณสัก20 ไร่ครับ เพราะปีนี้ฝนตกดีก็เลย พอมีหญ้าให้และเล็ม และลุงบุญส่งก็หาหญ้าภายนอกฟาร์มได้ นี่คือการแก้ปัญหาของลุงบุญส่ง แล้วก็ลุงบุญส่ง ก็จะมีปัญหาให้แก้อีกนั่นก็คือในเรื่องของ ควายที่ลุงบุญส่งแบ่งให้เขาไปเลี้ยงลูกกันไม่ว่าจะเป็นน้อง ของลุงบุญส่งและน้องภรรยาของลุงบุญส่ง ผลที่สุดประสบปัญหาทั้งสอง นะครับนะทั้งสองคน นั่นก็คือในเรื่องของหนึ่งราคาควายตก เขาก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยดูแลหรือเขาเรียกว่า ท้อถอยนะครับนะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นเอง ก็ปล่อยให้ควายนั้น พร้อมโทรมแล้วก็ ในเรื่องของ ความ เกียจคร้านนะครับนะคือ ไม่ยอมนะครับนะนำควายออกไปเลี้ยง กับที่ข้างๆเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าท้องทุ่งอยู่ หญ้าก็อยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่ค่อยยอมนะครับนะนำควายออกไปเลี้ยงเพื่อที่ประทังในเรื่องของความอยู่รอด หรือ เขาเรียกว่าประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย นี่คือปัญหาครับนะในเรื่องของการเลี้ยงควายไม่ใช่ว่า เห็นเขาทำแล้วเห็นเขาได้แล้ว ก็อยากจะได้อยากจะมี ตามเขา แต่การกระทำของตัวเองนั้น ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีระเบียบวินัยไม่มีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าความเพียรพยายาม หรือในเรื่องของความอดทนในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับ นี่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องนำควายทั้งสองฝูง มารวมกัน นะครับนะ ก็จะเพิ่มปริมาณควาย มากขึ้น แล้วลุงบุญส่งนั้นก็มีวิธีนั่นก็คือลุงบุญส่ง ก็จะนำควายไป เขาเรียกว่าไล่ทุ่ง นะครับนะนี่คือในเรื่องของแนวทางของลุงบุญส่ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ลุงบุญส่งก็มีปัญหาและข้อโต้แย้งพอสมควรที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง นำควายไปไล่ทุ่ง นี่ก็มีปัญหาอีกเช่นเดียวกัน นะครับนะที่ นั่นก็คือลูกชายของลุงบุญส่งลุงบุญส่งก็พยายามฝึกอยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะ ช้าครับ นะไม่ทันเหตุการณ์หรือไม่ค่อยทันเขาเรียกว่า ไม่ได้ทันใจลุงบุญส่ง หรือในเรื่องของการแก้ปัญหาครับเพราะว่าเขาคอยที่จะโต้แย้งกับลุงบุญส่งและเถียงอยู่ตลอดนั่นก็คือ จะกักควายไว้ใน บริเวณควายที่ลุงบุญส่งให้เห็นและถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับนะที่นั้นก็มีประมาณสัก30 ไร่ แต่มันก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะว่า ล้อมรอบ ที่ฟาร์มของลุงบุญส่งที่อยู่นี้นั้นก็คือในเรื่องของ จะไปไล่ทุ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเขา ทำนาปังกัน นะครับนะส่วนที่ลุงบุญส่ง ที่จะไปอยู่ที่นาของลุงบุญส่งนั้น เขาก็มีนาปังข้างๆแต่ก็มีทางออกเลี้ยงไร่ทุ่งครับ นี่ก็คือเป็นปัญหาอีกเช่นเดียวกันแต่ถ้าลุงบุญส่งไม่ยืนหยัดนะครับนะก็จะ เขาเรียกว่า แก้ปัญหาไม่ได้ครับ ดูตามเขาเรียกว่าตาม การกระทำของลูกชายแล้วนั้น ก็มีแต่ในเรื่องของจะเข้าหลักในเรื่องของน้องชาย ของลุงบุญส่งและ น้องเมียภรรยาหรือน้องเมียนั่นเองนะครับนะ นี่คือปัญหาครับ นะถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่า วินัยหรือไม่มีในเรื่องของอิทธิบาทสี่แล้วไม่มีในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จ ยากครับเพราะว่าการเลี้ยงควายนั้น ถ้ามาเลี้ยง น้อยตัวรายได้มันก็น้อยแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือในเรื่องของหนี้สินนั้น มันมีมามากแล้ว เราอย่าให้ จะเลี้ยงควายแล้วอย่ามาแก้ หนี้สินโดยปัจจุบันทันด่วนนั้น ค่อนข้างยากครับ เพราะว่า ยิ่งราคาควายตกอย่างนี้นั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากและความ เขาเรียกว่าความท้อถอยมีมากพอสมควรครับ นี่คือปัญหาครับ วิธีการของลุงบุญส่งที่บอกว่าจะทำอย่างไรนั้น นะครับนะ ในเมื่อ หนึ่งควายราคาถูกสองในเรื่องของ มีค่าใช้จ่าย ที่จะต้องหาหญ้าหาอาหารให้ควาย นะครับนะ ค่าใช้จ่ายนั้นก็คือเป็นหลักนั้นก็คือค่าน้ำมันรถ แต่ถ้าหากว่า ไม่มีในเรื่องของ ยานพาหนะหรือเครื่องจักรกลใช้ในเรื่องของทดแทนแรงงาน ท่านก็ต้อง เขาเรียกว่าเพิ่มพลังแฝงขึ้นมานะครับนะไปหาหญ้า ใช้ ในเรื่องของ พลังแฝงนั่นก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าทำงานเกินเงินเดือนหรือทำงานเกินในเรื่องของ หน้าที่เราทำ ปกติประจำ ธรรมดาไม่ได้ใช้ก๊อกสองมานั้น ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับเพราะลุงบุญส่งก่อนที่จะมีควายระดับนี้ได้นั้น ลุงบุญส่งต้อง ใช้เคียวเกี่ยวนะครับนาหญ้ามาให้ ควายทีละ เขาเรียกว่า ถุงปุ๋ยครับ นี่คือวิธีการเริ่มต้นของลุงบุญส่ง ก็ก้าวขึ้นมาเรื่อยๆครับนะที่บริเวณที่ลุงบุญส่งให้เห็นในฟาร์มนี้ นี่ก็คือ ความเพียรพยายามของลุงบุญส่งที่ เขาเรียกว่า พยายามซื้อพื้นที่ตรงนี้นะครับนะ เพราะลุงบุญส่งเล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นที่ใกล้ที่สาธารณะพอที่จะปล่อยควายและเล็มตามที่ไหนได้แต่ก็ มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือควายแถวใกล้ๆของฟาร์มลุงบุญส่งนั้นก็มีกันหลายเจ้า เห็นไหมล่ะครับ หญ้าไม่พอครับปล่อยออกไปก็เดินเปล่า นะครับนะหรือเดินก็ไม่ค่อยจะพอกิน นี่ก็เป็นปัญหาอีกเช่นเดียวกันลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง ลงทุนซื้อเครื่องจักรกล ไอ้การซื้อเครื่องจักรกลนี้ลุงบุญส่งก็ไม่ได้มีเงินสดก็ต้องไป เป็นหนี้เขามา เห็นไหมล่ะครับมันผูกพันกันอย่างนี้ เมื่อมีปัญหาเราก็ต้องมีปัญญาแก้ครับ เพราะอะไรครับ ที่ลุงบุญส่ง บอกอย่างนี้ก็ลุงบุญส่งออกคลิปไป วันก่อนนี้ ก็นั่นก็คือฝึกให้เรานั้นเขาเรียกว่า มีความเพียรความพยายามใช้อิทธิบาทสี่ นะครับนะฝึกให้ติดเป็นนิสัยมีความขยันหมั่นเพียรมีความในเรื่องของการใช้จ่ายอย่างอดออมการ เขาเรียกว่าการควบคุมหูตาจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง นี่เป็นปัจจัยที่สำคัญครับ เพราะว่า คนเรานั้นคิดว่า ไอ้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นมันเป็นในเรื่องของการสร้างกิเลสสร้างความอยาก อยากมีอยากได้อยากเป็นอยากอยู่ดีมีสุข แต่การกระทำนั้นมันไม่ตรงกับ ที่เราจะอยากได้ เขาเรียกว่ามันเป็นตรงกันข้ามครับ นี่ต่างหากที่คนเรานั้นประสบปัญหาและประสบความสำเร็จประสบในเรื่องของความยากจนประสบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่เพียงพอ รายรับไม่พอเพียงพอกับค่าใช้จ่าย นี่จำเป็นเราต้องฝึกครับ หนึ่งต้องฝึกในเรื่องของ การ ขยันขันแข็ง อดทนสู้กับงาน หนัก นะในทำงานในหน้าที่ทุกหน้าที่ต้องทำให้สมบูรณ์ทำให้เต็มศักยภาพ ทำให้เต็มในเรื่องของ พอกินพอใช้ก่อน นะครับนะเหลือก็เก็บ เพื่อเป็นเงินทุน เห็นไหมครับเมื่อเรา มีหน้าที่การงานเราก็ต้องประหยัดนะครับนะไม่ใช่ได้มาก็ใช้จ่ายหมด นะครับนะ หมดแล้วยังไม่พอก็ต้องหากู้หนี้ยืมสินเข้ามาซื้ออยู่ซื้อกินอีกนี่อันตรายมากครับลุงบุญส่งต้องขอเน้นครับ ถ้ายิ่งในเรื่องของวัตถุ นะครับนะเจริญก้าวหน้าไปเท่าไหร่แต่จิตใจหรือการกระทำของคนนั้น ไม่พัฒนาหรือไม่ เขาเรียกว่าไม่ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจคนเราก็จะอยู่ยากขึ้นทุกวันครับ นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามครับ พยายามเน้นและ ให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนั้นต้อง เก็บเอามาคิดและฝึกตัวเองให้มีความขยันหมั่นเพียรอดทนประหยัดอดออมทำงานเกินเงินเดือนทำงาน เขาเรียกว่า เกินในเรื่องของ กำลังปกตินะครับนะถ้าเราทำปกตินั้นก็เหมือนกับทำพอ ประมาณแล้วก็หยุดพักแต่ไอ้หยุดพักนี้ก็หยุดมากไปกว่าที่เราจะทำงานอันนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันครับ นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งให้ข้อคิดและแนวปฏิบัติในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ลุงบุญส่งบอกว่าที่ลุงบุญส่งจะต้องไปเลี้ยงไร่ทุ่งอีกประมาณสัก 5-6 เดือนหน้านี้นะครับ ลุงบุญส่งก็ต้องหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายลง นะครับนะถ้าไร่ทุ่งแล้วลุงบุญส่งก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าหาหญ้าให้ควายกินนั้น ก็ผ่อนเบาลง ก็มีแต่ค่าน้ำมันรถที่ลุงบุญส่งจะต้องขี่จักรยานยนต์ดูแลเลี้ยงควายและก็ จ้าง คนงานเสริมเลี้ยงดูแลบ้างนะครับนะก็มีถ้ามารวมฝูงก็มีแม่ควายเพิ่มมาอีกประมาณสัก เกือบ20แม่นะครับนะแล้วก็ ลูกติดมาอีกนะครับก็รวมแล้วก็อีกประมาณสัก30ตัวแล้วก็มีพ่อควายอีก1ตัว แล้วลุงบุญส่งก็มีพ่อควายอยู่ที่นี่แล้วอีก1ตัว ก็ลองคิดนะครับนะที่ลุงบุญส่งคิดจะต้อง เอาควายไปรวมกันนั้นถ้าไม่ใช่ลุงบุญส่งแล้วค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้ ไม่มีแนวทางในเรื่องของการแก้ปัญหานั่นเอง ก็ตีบตัน ก็ทางออกนั้นก็คือ ขายทิ้งขายขว้างขายขาดทุนขาย เขาเรียกว่า เท่าไหร่ก็ต้องขายเพราะว่า ไปทางไหนไม่ได้แล้วทางรอด ไม่มีแล้วคือศักยภาพคือกำลังแฝงหรือทกก๊อกสองไม่มี นะครับนะ แต่ลุงบุญส่งเขาบอกไว้เลยว่าลุงบุญส่งมีช่องทางทำไมลุงบุญส่งต้องเก็บเอาควายไว้ช่วงนี้ เพราะลุงบุญส่งรู้ อีกไม่เท่าไหร่ครับนะราคาควายนั้นก็จะดีดตัวขึ้นอีกเพราะอะไรครับเพราะว่า คนที่โหมเลี้ยง กันเยอะเลี้ยงกันมาก สินค้าก็ล้นตลาดเมื่อสินค้าล้นตลาด ก็เป็นโอกาสของ ผู้ซื้อนะครับนะ เขาเรียกว่า มันเป็นในเรื่องของแนวเขาเรียกว่า สองทางนะครับนะทางดีและไม่ดีอยู่คู่กันอยู่ นะครับนะ อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นพ่อค้าก็ถือว่าถือโอกาสดี แต่ไอ้ฝ่ายผู้เลี้ยงนั้นก็ถือว่าโอกาสแย่ก็คือขาดทุน แต่ถ้าเขามีของน้อยก็เป็นตลาดของผู้เลี้ยงนะครับนะเพราะมีราคาดี ก็สลับกันอยู่อย่างนี้ครับนะไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางเกษตรหรือว่าสินค้าอื่นทุกเรื่องทุกอย่างถ้าผลิตมามากสินค้าก็ล้น เห็นไหมล่ะครับนี่คือเป็นวัฏจักรในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือการในเรื่องของ ทุนนิยม นี่คือปัญหาครับนะถ้าเราจับจังหวะหรือจับในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการแก้ปัญหาหรือการดำเนินชีวิต สับสนจับจุดไม่ได้ เราก็ยิ่งเขาเรียกว่า ทุกข์ทรมานหนักขึ้นอีก 1ทุกข์ไม่มีจะกิน2ทุกข์ไม่มีเงินที่จะใช้หนี้3ทุกข์ ทางใจด้วยครับนะเครียดนะครับนะคิดไม่ออก เมื่อไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มีสติหรือไม่มีจิตว่างอย่างที่ลุงบุญส่งบอกทำไมมันถึงเอื้อกันอยู่ นะครับนะ เพราะว่าเรามัวคิดกัดกุ้มนะครับนะมันก็ไม่เกิดปัญญาครับนะเพราะ ความกดดันความเขาเรียกว่าหาทางออกไม่ได้บางคนก็จบชีวิตอย่างที่น้องภรรยาของลุงบุญส่งที่ให้ควายไปเลี้ยง ผูกคอตาย เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะครับนะเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคนแต่ เราไม่สามารถที่จะหยิบ หรือ เขาเรียกว่านำเอาขุมทรัพย์ในตัวของเราออกมาใช้ได้ นะครับนะที่ว่าขุมทรัพย์นั้นก็คือ1ความขยันอดทน2มีความเพียรพยายาม3มีความในเรื่องของ มีระเบียบวินัย คุมตัวเองได้อายตนะ6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไปผูกพันหรือในเรื่องของแนวแก้ปัญหาของพระพุทธเจ้าแนะชี้ทางให้ไว้หมดแต่เราก็มองผ่าน นะครับนะฟังผ่านแล้วไปเชื่อในสิ่งผิดๆเชื่อในเรื่องของคนที่รู้ไม่จริง นะครับนะ เขาเรียกว่า มาโฆษณาชวนเชื่อให้เรา ฟังให้เราคิด เราก็เคลิบเคลิ้มตามนะครับนะอ๋อ ก็คิดว่าเขามีภาพลักษณะอย่างนั้นก็คงจะ เราก็คงจะทำได้ก็จะมีสภาพอย่างที่เดียวเขาเห็นไหมล่ะครับทุกวันนี้ สร้างภาพขึ้นมานะครับนะ <laughs> ผลที่สุดนั้น เขาก็ หลอกเอาเงินในกระเป๋าเรานั่นเองนะครับเห็นไหมล่ะครับนะไอ้เรานั้นรู้แต่ รูปร่างหน้าตาแต่จิตใจเราไม่รู้นี่นะครับนะแต่ลุงบุญส่งนั้นก็บอก ชี้ทางและเสนอแนะว่า เราต้องรู้ตัวเองครับ เรารู้ตัวเองว่า มีโลภโกรธหลงมี กิเลสเหมือนกันทุกคน ว่าใครจะมีมากหรือมีน้อยเท่านั้นนะครับนะ ในเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ศึกษาที่ตัวเอง ตัวเองก็มีไม่ต่างกันนั่นก็คือกิเลสหรือความอยากนะครับนะ พุทธเจ้าก็บอกไว้หมดว่า ถ้าเรารู้ตัวเอง เราก็รู้คนอื่นนะครับนะทันคนอื่นหมด นะครับนะ ถ้าเราไม่ค่อยฉลาดหรือ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยขยันหมั่นเพียรเราก็ต้องฝึกที่ลุงบุญส่งบอกพุทธเจ้ายังฝึกเลยครับนะ6 ปีถึงจะสำเร็จเป็นเขาเรียกว่าพุทธเจ้าได้ เห็นไหมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเส้นผมบางภูเขาเท่านั้นเองนะครับนะ ถ้าเราทำเราก็งัดเอา นะครับนะขุมทรัพย์ในตัวของเรานั้นออกมาใช้ นะครับนะเขาทำมาหากินเขาถึงมีความสุขมีความร่ำรวยมีทรัพย์สิน ได้เราก็ต้องสามารถทำได้ครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องฝึกนะครับนะให้มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง คือ มีความเขาเรียกว่า มีความสุขในเรื่องของ ทั้งเงินทองทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขามีขึ้นมาได้นั้นเขาก็ต้องฝึก นะครับนะประหยัดอดออมใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลใช้จ่ายอย่าง เขาเรียกว่าคุ้ม ในเรื่องของการใช้ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับนะ ก็คุ้มไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสเห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น มันเป็นเรื่องที่ ตัวของเราทั้งเองเท่านั้นนะครับนะที่จะสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่ใครที่ไหนมาสร้างนะครับนะพุทธเจ้าจะบอกว่าอย่าเชื่อคนง่ายครับ นะครับนะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ากับมือคำ10 มือคำไม่เท่ากับการกระทำปฏิบัติของตัวเอง เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น มันมีคนบอกคนสอนนะครับนะพุทธภาษิต มีบอกไว้นะครับนะอัตตาหิอัตโนนาโถตนตนแลเป็นที่พึ่งของตนเห็นไหมนะครับนะตนเองเท่านั้นที่จะพึ่งได้ และพึ่งตลอดไป และเราก็ อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขนะครับนะไม่ต้องเขาเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นครับ ที่ตกนรกทั้งเป็นนั้นก็คือหนึ่ง นะครับนะเราปล่อย ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปตามนะครับนะตาก็ดูในเรื่องของ รูป นะครับนะหูก็ฟังในเรื่องเสียงที่ดีหรือไม่ดีนะครับลิ้นก็ลิ้มรสในสิ่งที่ดีเมื่อลิ้มรสก็ติดรสนะครับนะยึดมั่นถือมั่นอยู่ในรสชาติยึดมั่นถือมั่นอยู่ในเรื่องของกามารมณ์ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในเรื่องของความโลภโกรธหลง ยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมปล่อยวางเมื่อไม่ยอมปล่อยวางก็เกิดความเครียดเกิดความเครียดก็ไม่ยอมเขาเรียกว่าไม่มีปัญญาเมื่อไม่มีปัญญา ก็ถือทางตันนะครับนะก็หมดอะไรตายอยากนะครับนะปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมหรือการกระทำของตัวเองเห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆนี้นั้นมันเป็นในเรื่องของ การกระทำของตัวเอง แท้ๆแต่เราก็ไปโทษดินฟ้าอากาศโทษไหนไม่รู้ นะครับนะเขามาพูดอะไรเราก็เชื่อ นี่คือคลิปในวันนี้ที่ลุงบุญส่งนะครับนะ ที่ใช้ในเรื่องของ การแก้ปัญหาและใช้ในเรื่องของ กำลังแฝงก๊อกสองเอานำออกมาใช้ที่ลุงบุญส่งจะต้องดูแลอีกประมาณควาย100 ตัว ในโอกาสต่อไปนี้ก็ติดตามคลิปของลุงบุญส่ง ไปเรื่อยๆครับลุงบุญส่ง จะเฉลยในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เราประสบ มาไม่ค่อยที่ประสบความสำเร็จนั้น ลุงบุญส่งจะทำได้มากแค่ไหนนะครับนะก็ลองติดตามคลิปของลุงบุญส่งต่อไป ลุงบุญส่งก็จะเฉลยไปเรื่อยๆเพราะว่าลุงบุญส่งก็ทดลองนะครับนะฝึกตัวเองสอนตัวเองอยู่ตลอดและกราบไหว้ตัวเองตลอดนะครับนะนั่นก็คือในเรื่องของ เราทำดีแล้วเราก็สนับสนุนส่งเสริมตัวเองไม่มีใครสนับสนุนส่งเสริมเราก็สนับสนุนส่งเสริมของตัวเองนะครับนะเราก็สบายใจเมื่อสบายใจมันก็มีความสุข เมื่อมีความสุขเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยทั้งกายและใจครับครับขอบคุณครับ ลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอคลิปที่ มีเขาเรียกว่ามี แนวทางและมี ข้อเสนอแนะครับให้ท่านลองเก็บไปคิดและพิจารณาดู ว่าท่านจะทำได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านครับครับขอบคุณครับลุงส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ